สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ซุกยู้ สตูดิโอ by ครูโตโต้นะครับ วันนี้ขออนุญาตเป็น user เป็นเพียงผู้ใช้นะครับ แล้วก็ขออนุญาตรีวิวนะครับเผื่อทุกท่านสั่งอุปกรณ์ชิ้นนี้มา และมันตรงยี่ห้อกันพอดี หรือว่างงๆใช้ยังไม่เป็นก็มาใช้ไปพร้อมๆกันครับ ผมก็ครั้งแรกในชีวิตเหมือนกันนะครับ สิ่งที่จะถนอมอาหารให้อยู่นานได้ ก็คือต้องซีลสุญญากาศนะครับ เพื่อไม่ให้อาหารโดนอากาศ และจะเก็บไว้ได้นานนะครับ นี่ครับนี่คือ Vacuum Sealer Machine นะครับ เครื่องซีลสุญญากาศนั่นเองนะครับ ผมแกะกล่องออกมาแล้วนะครับ ข้างกล่องบอกว่า Made in China นะครับ แต่ว่าน่าจะมี dealer หรือว่าเอเย่นในประเทศไทยนะครับ ผมสั่ง 3 วันเท่านั้นเองก็มาถึงแล้วนะครับผมมาลองแกะดูแล้วก็มีอะไรกันบ้างหน้าตาเป็นยังไง แล้วก็ใช้งานเป็นยังไงนะครับ ครั้งแรกเหมือนกันเลยนะครับ ถ้าทุกท่านที่เคยใช้มาแล้วสำหรับยี่ห้อนี้นะครับ หรือว่ามีประสบการณ์ เครื่องอื่นรุ่นอื่นนะครับ ก็เม้นไว้ใต้โพสต์ด้วยนะครับ ถ้าผมบอกผิดบอกถูกยังไงก็ ถ้าผมบอกผิดยังไงก็ขออภัยมาณโอกาสนี้เป็นอย่างสูงนะครับ เริ่มเลยนะครับนี่ครับผมในกล่องก็จะมีคู่มือครับเป็น manual นะครับ ก็จะเป็นภาษาจีนนะครับ แล้วก็ภาษาอังกฤษนะครับสองภาษานะครับ แล้วเขาก็แถมมานะครับ เป็นถุงซีลสุญญากาศนะครับ10ถุงนะครับ ผมแกะออกมาดูแล้วเป็นลักษณะแบบนี้ครับ นี่เป็นถุงซีลเฉพาะนะครับ ด้านหนึ่งจะเป็นเรียบๆนะครับใสๆนะครับ อีกด้านหนึ่งจะเป็นนูนๆนะครับ ผม แถมให้มา10ถุงนะครับ ในถุงสุญญากาศนี้ก็จะมีเหมือนคัตเตอร์นะครับเนาะเอาไว้กรีดเอาไว้ตัดถุงประมาณนี้นะครับ ใบมีดจะอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็มีเจ้าท่อตัวนี้นะครับ ผมดูวิดีโอเขาตอนจะสั่งซื้อนะครับ เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้นะครับ ว่าซื้อจากร้านไหนนะครับ ราคารวมส่งแล้วนะครับ Shopee นะครับ779 บาทครับเพื่อนๆครับ นี่ครับก็จะมีท่ออีกท่อหนึ่งนะครับ เอาไว้จุบด้านในตัวนี้เอาไว้ดูด คล้ายๆเหมือนถุงกาแฟที่มีจุกระบายอากาศนะครับ ก็สามารถจ้ำเข้าไปตรงนั้นแล้วก็ดูดแพ็คได้โดยไม่ต้องเอามาผ่านเครื่องนะครับ ก็จะเป็นท่ออยู่ประมาณ 1 ฟุตนะครับ ประมาณ 30 เซนติเมตรนะครับ หัวก็เป็นแบบลักษณะนี้นะครับเพื่อนๆครับ โต๊ะรีวิววันนี้เอาแบบบ้านๆเลยนะครับเพื่อนๆครับ ขออนุญาตนะครับ ไม่ได้จัดฉากนะครับผม เอาด้นสดกันเลยนะครับ นี่ครับผม เครื่องซีลสุญญากาศนะครับ ก็มีสายไฟมาให้ยาวประมาณ 1 เมตรนะครับผมปลั๊กเป็นแบบแบนนะครับ กดซ้ายกดขวาครับ ยกขึ้นมาอย่างนี้ครับผม นี่ครับ ภายใน เจ้าตัวซีลสุญญากาศก็จะมีใบมีดอีกหนึ่งใบนะครับนี่ครับเอาไว้ตัดถุงได้นะครับ ผมลองดึงพลาสติกตัวนี้ขึ้นมานะครับ เป็นใบมีดทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะครับ ก็สามารถตัดไปทางนี้ได้นะครับ แล้วก็ตัดขึ้นมาทางนี้ได้นะครับ ป้องกันความปลอดภัยนะครับ ป้องกันอุบัติเหตุเกิดขึ้นนะครับ มีดจะบาดมือก็ปิดตัวครอบนี้ไว้นะครับผม ส่วนร่องตรงนี้นะครับก็จะเป็นเวลาเรา ซีลอาหารที่มีน้ำนะครับมีความชื้นนะครับมันก็จะดูดน้ำมาพักไว้ตรงนี้แล้วก็คอยเอาตัวนี้ไปเททิ้งนะครับผมซึ่งจะมีน้ำขังอยู่ตรงนี้นะครับ ส่วนตรงนี้คือร่องความร้อนนะครับผม ร่องความร้อนใส่ถุงนะครับผมปิดลงนี้นะครับมาลองกันเลยแล้วกันนะครับส่วนหน้าเครื่องตรงนี้นะครับผมมันเขียนว่า dry นะครับ DRY นะครับก็แห้งนะครับสำหรับอาหารแห้งนะครับผมปลาหมึกแห้ง เม็ด โกโก้เม็ดกาแฟ เม็ดไข่มุกประมาณนี้นะครับที่ไม่มีความชื้นนะครับ ก็จะเป็น2ฟังก์ชันนะครับผมตัวนี้ก็จะเป็น vacuum and seal นะครับคือดูดลมด้วยแล้วก็ซีลถุงด้วยนะครับ2ตัวนี้นะครับตัวนี้ก็เป็นแห้งครับอาหารแห้งตัวนี้ก็เป็นอ่านว่าอะไรครับผมผิดพลาดประการใดขออภัยเป็นอย่างสูงครับ moist นะครับก็ชื้นนะครับ moist ก็คือความชื้นนะครับตัวนี้ข้างบนแห้งข้างล่างชื้นก็จะเป็นพวกจำพวกอาหารทะเลปลานะครับสิ่งที่มีน้ำนะครับผมส่วนฟังก์ชันต่อมานะครับฟังก์ชันที่3นะครับตัวนี้ตามใจเราครับผมกดปุ๊บก็ดูดดูดดูดต้องการให้ดูดแรงดูดน้อยแค่ไหนนะครับก็กดแล้วก็ปล่อยมือนะครับผม ส่วนด้านล่างถัดมานะครับตัวนี้ซีลอย่างเดียวครับไม่มีดูดลมนะครับผมก็กดซีลปิดปากถุงคล้ายๆพวกขนมเลขนมทั่วไปนะครับกินไม่หมดก็ซีลไว้นะครับขึ้นรถลงเรือก็ เอาไปกินต่อได้นะครับส่วนปุ่มสุดท้ายนะครับปุ่มที่5เราทำงานไปเสร็จเรียบร้อยแล้วปุ่มยกเลิกนะครับปุ่ม cancel นะครับผมตัวนี้คือปุ่ม cancel นะครับมี5ฟังก์ชันด้วยกันนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาลองกันเลยนะครับเพื่อนๆครับ เริ่มต้นในการเสียบปลั๊กครับเพื่อนๆครับ นะครับเสียบปลั๊กแล้วไฟก็จะขึ้นมุบมับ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 นะครับ ไฟก็จะค้างไว้อย่างนี้นะครับ ลองดูนะครับ เปิดขึ้นครับเพื่อนๆครับอุ้ยตื่นเต้นตื่นเต้น สำหรับความยาวของเครื่องตัวนี้นะครับอยู่ที่ประมาณ1ไม้บรรทัดนะครับสำหรับหน้าซีลตัวนี้นะครับอยู่ประมาณ30เซนติเมตรครับเพื่อนๆครับ แล้วก็มีความกว้างของเครื่องอยู่ที่ประมาณ14เซนติเมตรครับเพื่อนๆครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับเนื่องจากผมอยากเก็บหอมหัวแดงนะครับอยากเก็บหอมแดง ไปใช้นานๆเพราะว่าซื้อมาแต่ละทีมันเยอะนะครับนี่ครับผมก็ลอง example นะครับทดลองเอามาซีลดูนะครับลองเลยนะครับ นี่ครับถุงที่เขาแถมมาครับแล้วก็ลองหอมแดงใส่ข้างในครับเพื่อนๆครับ นี่ครับ1 2 3 4 5 6 6 หัวครับมีเล็กมีใหญ่บ้างนะครับ สำหรับ ด้านที่เป็นใสๆหรือว่าด้านที่เป็นขุ่นๆผมไม่แน่ใจนะครับว่ามันต้องเอาด้านไหนขึ้นด้านไหนลงนะครับผมลองเอาด้านขุ่นๆนี่ครับ ลงข้างล่างแล้วกันนะครับเริ่มเลยนะครับผมตรงนี้เลยครับ เราจัดให้ตรงครับผม แล้วก็ทับด้วยฝาบนมาเลยครับ แล้วก็กดลงครับเพื่อนๆครับนี่ครับกดลงกดซ้ายขวานะครับมันจะมีปุ่มล็อกอยู่ตรงนี้ครับเพื่อนๆครับ ปุ่มซ้ายก็มีด้านซ้ายก็มี1ปุ่มนะครับเพื่อนๆครับด้านขวาก็มี1ปุ่มครับเพื่อนๆครับ นี่ครับแล้วก็กระจายกระจายมันหน่อยนะครับผมจะใช้ฟังก์ชันข้างบนนะครับที่เขียนว่า DRY นะครับ dry นะครับผมคือแห้งนั่นเองนะครับผมกดเลยนะครับเพื่อนๆกด1ครั้งครับมันจะทำงานอัตโนมัติครับเพื่อนๆครับ นี่ครับดูดแล้วครับเพื่อนๆครับโอ้โหตื่นเต้นจังเลยครับ แล้วไฟซีลก็จะกระพริบนะครับตอนนี้กำลังซีลนะครับหลังจากที่ดูดวาคัมเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเพื่อนๆครับถ้าไฟดับเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ไฟกลับมาติดทั้ง5ฟังก์ชันแบบนี้ก็แสดงว่าเป็นอันใช้ได้ครับกดปุ่มด้านซ้ายมือครับเพื่อนๆแล้วก็กดปุ่มด้านขวามือครับเพื่อนๆครับแล้วก็ยกขึ้นออกมาครับเพื่อนๆครับนี่ครับผม เรียบร้อยครับเราก็จะมีหอมแดงนะครับที่ไม่มีอากาศเข้าไปรบกวนนะครับอยู่ในถุงซีลนะครับแล้วก็ ดูดลมออกดูดอากาศออกให้ด้วยแล้วก็ซีลปากบนนี้ให้ด้วยครับลักษณะจะเป็นแบบนี้ครับเพื่อนๆถุงซีลที่เขาแถมมาถ้าอยากจะใช้นะครับเขาก็มีรอยหยักตรงนี้ให้ครับ เผื่อเอาไว้ฉีกครับเพื่อนๆครับนี่ครับหอมหัวแดงครับซีลสุญญากาศเสร็จเรียบร้อยครับเพื่อนๆครับ ก็สวยงามเลยทีเดียวนะครับเครื่องก็ไม่มีเสียงดังมากนะครับเสียงก็พอดีพอดีนะครับไม่รบกวนมากนะครับก็ถือว่า ชื่นชอบแล้วก็ใช้ได้ครับผมต่อไปเรามาลองของเปียกดูครับของชื้นดูแล้วกันนะครับเพื่อนๆครับ สำหรับอาหารชื้นๆนะครับเพื่อนๆ ผมไม่ได้เตรียมปลาหมึกเตรียมกุ้งเตรียมหมูมาด้วยสิครับ เอานี่เลยแล้วกันนะครับ นี่เลยครับเพื่อนๆโต๊ะรีวิวเราเป็นตู้ไอติมนะครับเพื่อนๆครับ ผมจะใช้ ไอศครีมเลยแล้วกันนะครับลองเก็บแบบสุญญากาศแล้วก็ซีลดูนะครับเพื่อนๆครับ เริ่มจากการเตรียมถุงกันก่อนครับเพื่อนๆครับถุงหอมแดงเมื่อกี้ผมใช้ ด้านที่เป็นผิว เป็นนุ่มๆตะข่ายตะข่ายขรุขระแบบนี้นะครับลงต่อไปผมจะเอาด้านใสลงแล้วกันนะครับเพื่อนๆนะครับว่ามันจะเป็นยังไงผลลัพธ์จะออกมาเป็นยังไงนะครับเพื่อนๆครับมาเริ่มด้วยการแกะไอศครีมก่อนเลยครับเพื่อนๆครับ สมมุติว่าไอศครีมถุงมันแตกมันฉีกมันขาดเก็บไม่ได้อย่างนี้นะครับ ก็ลองมาเก็บแบบสุญญากาศดูนะครับเพื่อนๆครับ เริ่มจากการบรรจุไอศครีมลงถุงซีลเลยครับเพื่อนๆครับ นี่ครับเพื่อนๆครับผมจะลองเอาด้านใสลงนะครับให้ตรงกันข้ามกับที่ทำหอมแดงเมื่อกี้นะครับเพื่อนๆครับ แล้วก็ทับลงไปนะครับ แล้วก็ปิดฝาครับเพื่อนๆครับ กดด้านซ้ายกดด้านขวาครับเพื่อนๆครับพอได้ที่เสร็จเรียบร้อยนะครับผมจะลองแบบมอยส์นะครับผมหมายถึง วัตถุดิบที่มีความชื้นนะครับกด1ครั้งครับ ไฟก็จะกระพริบนะครับเพื่อนๆครับ พอเสร็จเรียบร้อยก็จะมาเป็นแบบซีลครับเพื่อนๆครับ ถ้าไฟซีลดับเสร็จเรียบร้อยปุ๊บไฟทั้ง5หลอดนี้ก็จะติดนะครับเพื่อนๆหลังจากที่มันซีลเสร็จแล้วนะครับ ดับเสร็จเรียบร้อยปุ๊บไฟก็จะกลับมาติด5หลอดนะครับเพื่อนๆครับนี่ครับผมหลังจากนั้นก็กดสลักตรงนี้ครับกดปุ่มตรงนี้นะครับซ้ายทีขวาทีครับขึ้นมาครับ นี่ครับเพื่อนๆครับไอศครีมผมก็ถูกบรรจุในถุงสูญญากาศแล้วนะครับส่วนเมื่อกี้ที่ผมบอกว่าเอาด้านใสหรือว่าด้าน ที่ไม่ใสนะครับลงข้างล่างหรือขึ้นข้างบนนี่ไม่แตกต่างกันนะครับผมซีลได้เหมือนกันนะครับเพื่อนๆครับนี่ครับเราก็จะได้ไอศครีมนะครับ สูญญากาศแล้วนะครับก็เก็บไว้ในตู้ฟิตได้ ต่อไปนะครับ ครับแน่นอนครับหลายท่านต้องสงสัยเหมือนผมแน่นอนนะครับถุงซีลที่เขาแถมมาให้หรือว่าเราต้องซื้อต่างหากนะครับจะมีความหนาเป็นพิเศษนะครับผมทีนี้คำถามก็เกิดขึ้นมาทันทีว่าแล้วถุงร้อนทั่วไปล่ะอย่างนี้ครับถุงแกงถุงอะไรทั่วไปมันจะสามารถทำได้ไหมเรามาลองพร้อมๆกันเลยครับเพื่อนๆครับผมจะเริ่มจากผลไม้ดองของผมที่มีอยู่อย่างนี้นะครับผมอยากจะซีลสุญญากาศเพื่ออยากให้ได้เก็บไว้นานๆนะครับหิวตอนไหนก็จะได้เอามากินจะลองซีลดูแล้วกันนะครับด้วยถุงแกงหรือว่าถุงร้อนนั่นเองนะครับเพื่อนๆครับจะหมูหรือจ่ามาลุ้นกันดูครับเพื่อนๆครับ อันนี้ผมได้ใส่น้ำจิ้มหรือใส่พริกเกลือไปแล้วนะครับผมก็จะซีลแบบความชื้นนะครับแบบมอยส์นะครับ นี่ครับเพื่อนๆครับ ก็จะมีนะครับพริกเกลือที่มันละลาย นะครับออกมาเป็นน้ำนิดหนึ่งนะครับเป็นน้ำแจ่วน้ำจิ้มนะครับก็ลองดูนะครับเพื่อนๆนะครับลองดูนะครับแล้วก็ปิดฝาอย่าลืมนะครับเอาปากถุงตรงนี้นะครับมาลองตรงที่ว่า ร่องตรงนี้นะครับเผื่อจะเป็นน้ำทิ้งนะครับผมลองดูนะครับเพื่อนๆครับ ผมปิดเรียบร้อยครับผมลองกดแบบตัวที่2นะครับ Vacuum and Seal Moist นะครับคือความชื้นนั่นเอง ซีลแล้วครับเพื่อนๆครับ ไม่ดูดเลยครับเพื่อนๆครับ นี่ครับกระพริบซีลอย่างเดียวครับไม่ดูดเลยครับเพื่อนๆครับ ลองเปิดดูนะครับเพื่อนๆครับ ได้ครับซีลได้ครับเพื่อนๆครับถุงแกงซีลได้แต่ว่าไม่ยอมดูดครับเพื่อนๆครับนี่ครับไม่ดูดครับ ลองอีกสักรอบแล้วกันนะครับเพื่อนๆครับ ลองอีกสักรอบนะครับ นี่ครับถุงแกงผมไม่มีวัตถุดิบลองเป็นไม้จิ้มฟันดูแล้วกันนะครับอยากเก็บไม้จิ้มฟันแบบสุญญากาศนะครับ ปิดแล้วครับเพื่อนๆครับ ลองซีลแบบแห้งนะครับเพื่อนๆครับ ดูไม่ดูดนะครับ ไม่สามารถดูดสุญญากาศได้นะครับ ก็จะเป็นกลายเป็นซีลแทนนะครับเพื่อนๆครับ ไฟติดแล้วครับ เปิดไปแล้วครับ นี่ครับ สรุปแล้วถุงแกงไม่สามารถดูดได้นะครับนะไม่สามารถดูดได้เท่ากับเหมือนถุงที่โดยเฉพาะเลยนะครับ ถุงที่มันตรงกับงานมาเลยนะครับ จะได้รู้คำตอบเลยครับ ถุงแกงเครื่องนี้สเปคนี้นะครับ ไม่ดูดนะครับ แต่ว่าซีลให้ได้ครับเพื่อนๆครับนี่ครับ ซีลให้ได้ครับนี่ครับ ไม่ขาดด้วยครับ นี่ครับ ถุงนี้มีความบางอยู่นะครับ ไม่หนาเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าก็ไม่ขาดครับนี่ครับ สามารถซีลได้ นี่ครับซีลได้ ส่วนถุงโดยเฉพาะของมันเลยนะครับ นี่ครับ ดูดสุญญากาศได้เป็นอย่างดีครับ เช่นเดียวกับไอติมเมื่อกี้นี่เลยนะครับนี่ครับ ครับเพื่อนๆ779 บาทรวมส่งเรียบร้อยแล้วนะครับ ในส่วนตัวของผมก็ถือว่าคุ้มค่านะครับ ก็ลองใช้ดูครับว่าจะทนทานกันแค่ไหนนะครับ ถ้ามีเวลาก็จะมาอัปเดตกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่ดูวัสดุอุปกรณ์แล้วก็ไม่ก้องแก๊งเท่าไหร่นะครับ ก็ดูมีความแข็งแรงพอสมควรเลยนะครับ ผมเป็น user เพียงผู้ใช้นะครับ เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้สำหรับร้านค้านี้นะครับ ส่งไวนะครับผม 3 วันก็ถึงละ 779 บาท รวมส่งด้วย Shopee นะครับผม คลิปนี้เครื่องสูญญากาศนะครับครูโตโต้ลาไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ซุกยู้ สตูดิโอ by ครูโตโต้ลาไปก่อนนะครับร่ำรวยทุกท่านสวัสดีครับ